ซึ่ง
กูเป็นขยะกูเป็นขยะ
ขยะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแบบ เดินกลับได้ไม่กลับแต่ลิง <laughs> ลิงก็ไม่ใช่มันตีเล่น
มึงไม่หวานนะกูยิงไกลไง
ตอนนี้ไม่พยายามไม่ทะเลนะ
ไม่หวานอะไรมันหวานนี่ไปแล้วเนี่ย
ตอนนี้ เทรอแกนะเว้ยแบบไม่ยอมเทเลไปเลย
เฮ้ยพี่บอลทันเดอร์ทันเดอร์
มันเยินไปปอนเยิน
เห็นแล้ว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 
ธนพลนี่คุณคุณปะวะ หมูกระทะเหรอ
หมูกระทะไง
หมูกัน เชี่ยอะไรเนี่ย
กูนึกแล้ว
หมูแล้ว
กูนึกแล้ว
ต้องให้คลิปมันชนอ่ะออกไปไม่ได้พี่จ๊อบ
นะฮะ
ออกไปพี่โดนดึงยาวแน่ไอ้เฮียแม่งฝากดอกไม้
หายหาย
เอ๊ะ
ไอ้ดิเวนหายเว้ย
เออรู้แล้วตีไม่ทันเนี่ยเยี่ยมดึงตัด
บูดาบูดาเฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้หวานอยู่เอ้ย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 
จะตายเลยเนี่ยเหี้ยแม่งเวลหกพอดี
มันตีเหมือนมีตัวอะไรไม่อยู่ตรงเนี้ย
พ่อมึงอยู่
เออสวัสดีพ่อเดี๋ยวไหว้พ่อสิลูก
ตายเพราะ
มึง skill สองให้โดนเอาให้ skill หนึ่งเป็นไงมันไม่มีผลไอ้โง่
ตอดตอดอ่ะเออเข้าใจไหม
ต่อก็ใช้ skill สองต่อใช้ mana น้อยกว่า damage ไกลกว่าไอ้เหี้ย
ไกลอะไรถ้า <laughs> น่าจะไกลกว่าไหมนี่อืม
เนี่ยเห็นไหมไกลกว่าตั้งเยอะ
ไม่เชื่อไม่เชื่ออะไรทั้งนั้น <laughs> ขับขับตัวขวางโลกอยู่
อันเดอร์น่าจะอยู่แถวๆกลางแล้วพี่ระวังด้วย
อืม
เออเออกลัวอะไรพี่จ๊อบเอาดิ
อืมเออ อืมเอาดิมึงล้างดิ
กลัวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่แม่งตีบู
มึงล้างดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเปิดนะอย่าเปิด
กูอยู่เหรอเนี่ยไอ้เหี้ยน่ากลัว
โอเคโอเคโอเคเกือบแล้วเกือบแล้วนิดหนึ่งนิดหนึ่งอีกนิดนึงเปิดได้แล้วอีกนิดนึงเปิดแล้ว
อย่าเปิดผมว่าเอา ผมว่ามันกดผมว่ามันแปลกๆเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเปิดผมว่ามันแปลกๆมันมันยืนล่อมันยืนล่อแปลกๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเคกูว่าแปลกแปลกแล้วแปลกแล้ว นี่ไงกูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงมันดึงแล้วมันดึงมันดึงแน่มันดึง
ผมเชื่อผมเชื่อผม
เชื่อพี่มันดึงแน่มันดึงมันดึงกูแน่แน่มันดึงกูแน่แน่มันเอากูแน่แน่
เชื่อผม มันไม่ดึงตัวเดียวมันอาจจะมีตัวเหี้ยตรงนี้เนี่ย
อืมคิดไปเองจิตปรุงแต่งฟุ้งซ่านมึงอ่ะ
เปิดเพลงไอ้สัตว์ เฮ้ยโอเคทันเดอร์อยู่ตรงนั้นอย่าไปกลัวพี่จ๊อบ
เออเฮ้ยยิงแม่งเลยเอ้ยไอ้เหี้ยบ้าอะไรเฮ้ยมันรู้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 
ผมผมสุดๆแล้วพี่จ๊อบผมสุดๆแล้วผมสุดๆแล้ว นี่
skill หนึ่งถ้ามันติดไหม
ช่วยด้วย
skill หนึ่งตันติดไหม
โอ๊ตช่วยด้วย
skill หนึ่งตันไอ้เอง
บอกฟื้นทีฟื้นทีใจเย็นเดี๋ยว
เหี้ย
มันคนกี้คนกี้เป็นเด็กเหี้ยนี่คนตีน
อย่าไปกลัว
เหี้ยเจ็บจริงไม่ได้แค่มันกระจอกอย่างไรสัตว์
เออเออ
ไม่รู้
เดี๋ยวอะ
เออต้องอันนี้ต้องอันนี้วะเออลืมบอกของลืมบอกของแป๊บนึง
ไม่เลยเราโหดจังวะพี่จ๊อบ
ไม่ได้แค่โคตรกระจอกเลยเหี้ย
สกอร์พอกันนี่ไง
ก็กระจอกไป
เฮ้ยมีคน teleport ใครมึงเป็นใคร
เฮ้ยใครวะ
มึงเป็นใคร
มึงเป็นใคร
ลิเวนหรืออะไรอ่ะโอ้ย
ไอ้ดิวลิงไอ้เหี้ยดิว
น่าจะไดอาน่า
ไดอาน่าไอ้เหี้ย
ตายเลย
ไดไดอาน่าไดอาน่า
ไดอาน่า
เว้นตาย
อืม
จ๊อบมันยิงให้หน่อยดิ ช่วยเออไม่ต้องนะไม่ต้องนะโอ้ไม่นะไอ้เหี้ยมึงไปอยู่แล้วตัวใครตัวมันไอ้เหี้ยจะดู
ช่วยแล้วช่วยช่วยแล้วนี่ไง
ไอ้เหี้ยว่าแล้ว ไอ้สัตว์ยังไม่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย แบบไม่ชอบ
กูเพิ่งเห็นสกอร์สายย่าอาชีพหายแล้ว
มึงจะมาอะไร ไอ้เหี้ยอยู่มันเต็มเลยสัตว์
โอ้ซาย่าได้ของโคตรไวเลยได้ได้นี่แล้วนี่ยังนี่ยืนเลนตั้งยังไม่ได้
กล้วยเฮงแจกอ่ะ
เออแม่งทำไมเราทำไมเราโหดเงี้ยวะพี่จ๊อบเหี้ยว่ะ
โคตรเหี้ยเลย
ช่วยช่วยด้วยจะตายแล้ว
ไม่มีหวานลึกอ่ะหวานลึกก็ไม่มีหวานลึกก็ไปแกงไม่ได้เอาต่อได้นะเอา
อ๋อ
ต่อเลยพี่ต่อเลย ผมกลับแล้ว
ไปเลยไปเลย
เราต้องตีก็ได้มั้งเงี้ย ต้องตีปะ
เชื่อผม
อันนี้เหอะ
เชื่อผม เชื่อผมเชื่อผมเชื่อผม
ไอ้เอ้ ไอ้เหี้ยดิ
เชื่อผม ก็ไม่ยอมถอยเองอะไป
เราจะถอยอยู่ไอ้เคียแม่ง
เกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย
เออ
พึ่งบารมีพึ่งบารมีแล้ว
เมื่อกี้ทันเดอร์อยู่กลางเหรอ
ฮะทันเดอร์นะ
ไม่รู้เมื่อกี้มันผมเห็นว่า
ไม่ต้องช่วยอะไรมั้งเนาะพี่พี่ไม่ต้องช่วยหรอกเนาะพี่ดันป้อมเลยใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาใจยายหน่อย
เออ
เฮ้ยมันจะมาไล่เว้ย เฮ้ยเดือดเว้ย
ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวพี่ฟาร์ม
โอ้โหหนึ่งห้ากับสี่หนึ่งโอ้โหจบละ เฮ้ยจบแล้ว จ๊อบ
เฮ้
ทันเดอร์อยู่บน
กลับบ้าน
เฮ้โดนไม่ได้เฮ้เฮ้โดนเอามีบอร์ดเหรอ
ทันเดอร์น่าจะอยู่แถวๆบน
อ่าพี่จ๊อบเราต้องฟาร์มนะเข้าใจไหม
มึงอะ
ผมเพิ่งเวลหกวายสัตว์เอ้ย
ยืน เฮ้ย เฮ้ยทันเดอร์มาไอ้เหี้ยอ้า
หายหายหายเทส เทสหาย
ระวังตาย
อุ้ยอุ้ยข้างบนเขาเดือดจังวะทำไมข้างล่างเรามันเงียบเลย
โอ้ยไม่ถึง
ข้างล่างแม่ง
คุณดูเหนื่อยนะ
แทงตาแทง
ว่าหักคอ
คุณดูเหนื่อยนะแดกแดกสัก
เดินไปดูดิเดินไปดูดิเดินไปดูดิ
เอ้ย
ไม่เดินดูว่าเปิดแม่งไอ้เหี้ยไม่เอาหรอก
เอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่
ไอ้ชิบหายล่าสุดผมโดนตรงนั้นไป ผมไม่เดินดูอีกโคตรเหี้ยเลย ใจพี่ไม่จะชั่วเกินไปแล้ว ไอ้เหี้ยผมพี่ก็บอกอยู่ skill เหี้ยที่ใช้มานานนะโอเคผมก็เช็คแม่งเลย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
ไม่เดินไปดูวะ
รอน้อง นี่
เอ้ยเอ้ย skill หนึ่งให้โดนเอ้ยเหี้ยหนึ่งไม่โดนตายตายแน่ตายบอกเลยตาย
ไม่โดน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 ไปแล้วไปแล้ว ไม่ตาย
ไม่เหลือเย่
ไม่ตายก็เหี้ย
นี่ เอว เอว ฮัลโหล my friend ฮัลโหล
โอ้
my friend ฮัลโหล
ไม่วาร์ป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 
เอว
ใจเย็นอยู่
มึงไม่มีหวานมึงเพิ่งมามีหวานเลยแป๊บนึง
นี่ไงป้อมนี่ไง
นี่ไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอามึงแน่เอามึงแน่โดนแน่มึงโดน
มา
เอาดิ
อ้า
เอามันพี่จอบเอามันอ้าว
นี่ไงนี่ไง
อ้าวโอ้โหหายหมด
นี่ไง
เอา
เลย
นี่ไงนี่ไง
มันเอามัน เอามัน
ร้านเลยร้านได้ร้านเลยร้านได้ร้านเลย
เออสวย
เลยเลย
สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยกูตามไม่ทันกูต้องซูมไม่ไอ้เหี้ย
เออ เอาไปเถอะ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 แครี่เกิดอะดี
กด
คิดใช่ ไปพี่จอบดันบ้านเถอะ ดันบ้านก่อนมา
ได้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  skill สามสิ
ก็ skill สาม
สองแล้วสามมันจะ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 กระจาย
ก็ผมก็ใช้ไปเมื่อกี้ไม่เห็นไง
มันไม่กระจายอ่ะมันกระจุย
ตอนนี้กลางบนสบายแล้ว
โอเค
เออเพราะงั้นต้องมาช่วยล่างแล้ว
แต่ไม่งั้นต้องมาช่วยละ
เดี๋ยวจะปล่อยบนบนแตกไงไปไม่ได้
อ่ะ
เอ้ยช่วยดิช่วยดิช่วยดิ
สอยบ้านก่อนสอยบ้านออกออกพี่จอบออกออกโอ้โห
เฮ้ยมันมาดันบนน่ะ
ไปช่วยบนเร็ว
ผมก็ช่วยลงไม่ได้
ไป support วะไปช่วยบน
มีบ้านพี่ดีเนี่ยเอ็กซอร์เนี่ยไอเอ็กซอร์แบบ sniper วะล่ะ
นี่ไงเนี่ยไดน่ายังมีเลย
มันไดหน้าโอ้โหเหี้ยเนี่ย เอาผมกันให้มันเฮ้ย อะไร
อ้าวโดนด้วยเว้ย
แกแม่งบูบี้เราเออจบแล้ว พี่ปอน
ไปทางนู่นแล้วน่ะตามทันละดิน
ไอนิดบูลี่
ตามทันดิ
เป็นซับให้ป่าอะไรเฮ้ยซับให้แครี่ไม่เฟี้ยวเลย
เฮ้ยหนีไปไหน
เอ้ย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 
ช่วยช่วย ช่วย อยู่นี่
เฮ้ย ถามว่าหิวไหม บอกตรงๆว่าหิวมากๆหิวมากๆเออ
หิว
ไปเร็ว ไปเร็ว
เหี้ย จ๊อบจ๊อบจ๊อบช่วยผมด้วย เอาได้มาก่อนมา
ได้
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เยอะ จ๊อบยิงฟรีนิดเดียวจ๊อบ
อุ้ย
เออเออ
นิดเดียวนิดเดียวเออ
ไอ้เหี้ยตายโง่
อ้าวสวยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
โง่ไอ้เหี้ย
เยี่ยมมากดินดินช่วยแล้วดินช่วยแล้ว
เฮ้ยนิดนึง
ไอ้ดิ
พี่บอลพี่บอลตรงนี้พี่บอลตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
น ไอ้ตัวนี้เอาตัวนี้
เฮ้ยมันมันอะไรขนาดนั้นวะมันอะไรขนาดนั้นวะ
เอาละจิ้มมันเออ
เอ้ยไปไปทีหน่อย
มันน็อกมันมาก
แม่งไอ้เหี้ยยัดยัดวดแม่งอย่างอันนี้เลยอะไอ้เหี้ยตามอย่างเถื่อนเลยสัส
กระสุนหมดเมื่อกี้ถ้ากระสุนไม่หมดนะมันตายหมดแล้วอ่ะ
โอ้นิดเดียวเอง
ไอ้กระสุนไอ้กระสุนมันหมดอะไอ้เมื่อกี้สายยาตาย
ไม่อยากกระสุนหมดดวงกู
ไอ้สัตว์ไม่ตายประเด็น จ็อบมาแล้ว
ไอ้เมื่อกี้ใครกระโดด
อันตีใช้ไงวะใช้ไม่เป็น
เฮ้ยเก่งจริงอย่าเก็บไอ้อย่าเก็บไอ้นี่ของเทสดิ
ฮะ โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย เออยิงไปดิพี่จ๊อบกลัวอะไรอ่ะยิงไปดิยิงไปดิ
กลัวมันมากลัวมันมาถอยก่อนไหมถอยก่อนถอยก่อน
มันก็ควรเป็นงั้นปะวะ ใครไปอยู่อ่ะ
ถอยไกลๆเลยไกลๆเลย
ไกลแค่ไหน
อย่าโอ้ห้าวจัด
เฮ้ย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 มีตัว
เออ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 บ้าบ้าบ้าอย่าโอ้นะเว้ยเอออย่าอย่าโอ้นะเว้ย
เขาเล่นยากวะเนี่ย โอ้โหเหี้ยวะน่ะ
ทีมนู้นยอมแพ้ได้ไล่เฮียจริงรีเวนก็ไม่เกิดละ
เอ้ยพี่จ๊อบพี่จ๊อบพี่จ๊อบตรงใครตรงมัน
อืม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 ยิงให้หมด
เราไปเติมเราไปเติมเราไปเติม
เฮ
ยิงให้หมด
เราไปเติม
ลเฮล
ยิงให้หมดยิงให้หมดยิงให้หมด
เราไปเติม
อันติมี
เฮ
เราไปเติม
ไหมเล่าอันติมีเอาดิ
ล เอาเดียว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 
อันติมึงมีไหมเล่า
อะไรมีก็ดีดิวะวิ่งไปดิ
สาดไปเลยรีเวนมาแล้วนะรีเวนมาแล้วรีเวนมาแล้ว
วิ่งไปดิวิ่ง วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิร้านรอร้านอยู่
เอาดิเอาดิซูมแล้วซูมแล้วยิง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 
ผมตามไม่ทัน
ยิงยิงยิงตามแล้ว
ผมตามไม่ทัน มันจะวิ่งกันขนาด
อะไรโอ้เราบอกตามไปทางหนีแต่
วิ่งกันขนาดนี้
โอ้
มันมันเลยขนาดนั้นวะ เอ้ยตีป้อมนี่ตีคลิปทำไมเนี่ย
สาม เอ้า เอาเหรอโอ้ผมขอโทษได้ไหมล่ะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเรียบร้อยโมดไอ้เหี้ยเจอเหลี่ยมซิก
ไปดิไปดิ
ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยม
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 เหลี่ยม
กลับเร็วจบเร็ว
ไอ้เหี้ยเจอทายาเหลี่ยม
เหลี่ยมไงวะมันทำอะไรวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้มันจะยิงอติอัดหน้าแต่โดนเขาตีอัดอัดหน้าคือในสัตว์
ตัดเหลี่ยม
จบแล้ว
มันเก่งนะแต่ไม่ได้เก่งอ่ะแค่ลุมสามตัว
อืม เออมันเก่งนะ
ยิงไม่ทันไงกระสุนมีสองนัดไง
ไอ้เหี้ยกระสุนกูมีน้อยนะพวกมึงไอ้เหี้ยกูออก Phantom Dancer มาก่อนเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยออกมา reload ดีกว่า
มัน reload ช้า reload เด็ดอ่ะ
ยิงเข้าไปมี Phantom แม่ง reload ใช้ไอ้เหี้ย อยู่กลัวจบอยู่กลัว แค่วิ่งไปพี่แค่วิ่งไปผมตามหลังอยู่นะ
หลังพุ่มโยรถจะแดด
รถเจแดดไปดีดีกว่า
ไปพุ่มก่อน
ทำไมเราไม่ฟาร์มคลิปตรงเนี้ย
พี่ก็ฟาร์มดิ
นั่นเลยมาตีหวานเฮ้ยมันลงมานี่เฮ้ยเทรส
รอผมด้วยอ้าว
เฮ้ยแดน่า
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟรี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 
เฮ้ยของอร่อยของอร่อย
เอ้ยแม่งแมวเลย เจนี่ เอ็กซอใส่เพื่อนนะปะ
ได้ตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ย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 ทำไรเฮ้ยทำไรเฮ้ย
พี่พี่ผมตันให้แล้วผมตันให้แล้วผมไม่รู้แล้วผมไม่รู้แล้วผมตันให้แล้วผมรู้แล้ว เฮล เอ็กซอร์แน่นะอะ
เมื่อกี้ใครกดเทียร์ใส่ไว้สัตว์ อีเวนต์เหรอ
อืมรีเวท ก็มีคนเดียวอ่ะ หลังหลังจ็อบหลัง
โอ้โอ้โอ้
สตาร์ทแล้วสตาร์ทให้แล้ว
ที่เมื่อก่อนหนึ่งเก้าเทียเจ็ดได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตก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 ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยแตกแตก
เออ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  แต่ให้ปอนเข้าไง ไม่แผง
สู้ๆพี่สู้ๆผมดันบ้านให้
อืม อืมโอ้ทีเดียวไอ้เฮง
โอ้ย อิงไหนอิงไหน
ไอ้เฮงไอ้
แมว
เฮง
จะตีบ้าน <laughs> ไปเลย
มาแล้ว
โดนอิงไหนไอ้เหี้ย
ไป
อยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกู
เฮ้ยพี่พี่พี่ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว ไอ้เหี้ยผมฝีมือผมไม่ได้ขนาดนั้นผมจะไปวัดกับมัน ไอ้ชิบหาย
เพลงกาก
เอาเล่นครั้งแรกโน
เฮ้ย
อ้าว เหี้ยโดน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
กูเทียเจ็ดโชว์หน้าป้อมด้วยโดนป้อมตีด้วยไงล่ะมึง
มังกรไฟมังกรไฟ
ได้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  หมดหมด come back come back come back ก่อน
โอเคโอเคโอเค กูไม่ฟังเอาไก่หายไปไหนวะ
<laughs> มันมันตัวฟาร์มเร็วดิ อืม เปิดให้
มังกรไฟ
ผมมีเบบี้เบิร์นพี่โจ๊ก กลับเดี๋ยว
โดนเทียเจ็ดใส่กูเหรอไอ้สัตว์
เอ้ยบาลอนบาลอนบาลอน
เทียเจ็ดกูหนึ่งสิบแล้วไหนเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เย็นนี่
มาแล้ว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 รอรอรอ
มันเก่ง
มันเก่ง
มารอมา
ไม่มามันไม่มา
มันมันโง่มันโง่
มีบอร์ดปะ
เออ
มันไม่มามันโง่เฉย
<laughs>
มันโง่ไม่กูโง่
ผมมาแล้วผมมาแล้วพี่ผมมาแล้ว
อืม อืมอืม
เอ้าไม่โดนได้ไงวะรู้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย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 ละอันเนี้ยเหี้ยละอันเนี้ยเหี้ย โอ้โหเหี้ยแฟดอย่างงี้เหรอโอเคมึงเอาอันติไป
อะไรวะพวกแม่งวะ โคตรโง่เลย
<laughs> กดมา โคตรเหี้ย
โคตรโง่เลยเหี้ย เหลี่ยมไอ้เหี้ยลี่เหลี่ยม
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันโดนถ้าถ้าแรกผมอ่ะมันก็ กูไม่มี
เหี้ย
โอ้ย
กวนตีนอ่ะไม่กวนตีนอ่ะกวนตีนอ่ะ
มันกดเทียใส่กู มันกดเทียใส่กูก่อนน่ะ
โคตรโคตรบูบี้
มันกดเทียใส่กูก่อนน่ะ
อย่างงี้
บอลลอนไปบอลลอนเดี๋ยวบอลลอนเดี๋ยวรีบจบเกมไป
เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนู้นท้าหนึ่งหนึ่งฟรีไฟ
สี่ฝ่ายก็มาว่ะ
เอ้ยจริงมันมี
เนี่ยเป็นฝ่าย
ล่าสุดไปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
บอลลอนบอลลอน
มามามา
มึงอะไรพวกมึงฮะไอสัตว์ รู้มาเก่งอ่ะไม่สู้อ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน สำสำเนาไม่ถูกต้อง
มึงอีกตัวไอ้เหี้ยลุมกูจังเลยฮะลุมจังเลย
เออ
ฮะ
โอ้บ้านรัวๆเลยยี่กู
เออมดเอามดเอามันมดเอามัน
มึงอะ
มันมด
โอ้ยเฮียโถทบไม่ทัน
มดเอามันมดเอามันไอ้มา
เอออะไรฮะอะไรคิดว่าเก่งงั้นเออ
ไอ้มา มาเร็ว
โอเคกูตาย
เจ็บ
ไอ้เหี้ย จบแล้ว
เชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อพี่
เอาป้อมไปเอาป้อมไป ไม่ถึงอ่ะแย่จัง
อ้าตาย
เออ
ไอ้นี่ไอ้นี่แจกไอ้นี่แจกเอาตายตาย
เออป้อมตีไอ้ ไอ้เหี้ยมันตีเผาผมแล้วแม่งป้อมตีผมตายยัดแม
ยังโง่ยังโง่
่ ไอ้อ้วนเอ้ยมันไม่บอกผมว่าจะออกเอ๋เลย
บอกเคียเลยล่ะ ตอนแรกเราบอกจะเอาบาลอนแล้ววัคคิวได้ปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งโถมมันเฉยเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบ้านแม่งจะแตกแน่
มึงมึงเห็นรีเวนฝั่งนู้นโดนกูปะ
ยังปั่นอ่ะ
ผลไม้ระเบิดอะ
มันมันมันประเด็นคือมันอยู่เลนกับกูมันโดนกูระเบิดไปตั้ง <laughs> เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
สิบสองตัวแล้วนี่สิบสองตัวแล้ว
งานเจ็ดจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้สองตัวมันหลักตังค์แล้วแต่แต่ตอนมันอยู่เลนบนมันโดนไปหนึ่งเจ็ดไอ้เหี้ย
โอ้ไดอาน่าไดอาน่าอีกสิบตัว ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
เละ
เลสสองเลน ไอ้เหี้ยมันมีแค่เลนล่างเท่านั้นแหละเราเราอ่อนให้ไงเดี๋ยวกลัวฝั่งนู้นมันเกิดเฮ้ย
อืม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 ใช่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 
ใช่ใช่เดี๋ยวกลัวฝั่งเราเกิดหมดเดี๋ยวเขาสู้เราไม่ได้เดี๋ยวเขารีบกดยอมนะใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
เออพูดแทนใจพี่หมดเลยว่ะเฮง
จ๊อบ เออรู้ใจพี่
เออ
ข้ออ้าง
เป็นไง
ไอ้พวกข้ออ้าง
บอลลอนไหมสูตรบอลลอนไหมสูตรบอลลอนไหม
เอาป่าก่อนไหมพี่
ป่าไหน
ฆ่าฆ่าทันเดอร์ก่อนเผื่อทันเดอร์มันวิ่งมาสมัยอัด
โอ้ย
เอาเลยปะล่ะ
อ่ะถ้าพี่เปิดถ้าพี่
เอาเลยปะล่ะ
ได้ด
เปิดผมี
ไม่มีกูอยู่นะกูบอกให้ไม่มีกูอยู่นะกูลืมบอกนะ
เออจ๊อบจ๊อบจ๊อบ
อ้าวอ้าวอ้าว
ไหนอะ
โอ้ย
ไหนอะ ไม่มีกูอยู่ลืมเหรอ
ใหญ่
ไอ้ล่าล่าสุดมึนแล้ว
ลืมเหรอ
โชคดีแล้ว
ช่วยด้วย
สายาที่แล้วสายาที่แล้วเข้าสายากันดีกว่า
สายยาตีไปแล้วสายยาตีไปแล้ว
เอ้ยสายสายยามันตีมาแล้ว
ได้เย็นเถอะ
โอ้โหหาย โอ้แล้วออกอีมอร์ทัล ฝั่งนู้นอะไรได้อะ เรียบร้อย
เรื่องนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควาต้าไหมควาต้าไหมน่ะ
ไอ้เหี้ยขี้หมูคุย
อืมเพนต้าพี่ปอนเพนต้าเพนต้าเพนต้า
เพชรเพชรเพชร
เฮ้ย
เพนแล้วเพนต้าเพนต้า
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
ขนาดขนาดไอ้ damage มันเยอะกว่ากูนะเว้ยแม่งเอา